Breeze Power 5 in 1 ขจัดคราบเร็วไม่ต้องแช่นาน
ศูนย์สุขภาพชุมชนโรงพยาบาลศรีเทพโดยนางบุษบาจิตภักดีพยาบาลวิชาชีพชำนาญการและนางสาวศรีมาลาศรีสุธรรมนักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการได้จัดประชุมชี้แจงการเฝ้าระวังป้องกันโรคไวรัส covid -19 แก่อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านในเขตความรับผิดชอบของโรงพยาบาลศรีเทพที่วัดศรีเทพตำบลสระกรวดอำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์ซึ่งในการนี้ได้ให้ความรู้และแนวทางการปฏิบัติแก่อาสาสมัครสาธารณสุขในการเฝ้าระวังคัดกรองกลุ่มเสี่ยงที่เดินทางมาจากต่างจังหวัดอาการเจ็บป่วยของโรค covid -19 แนวทางการป้องกันรักษาและการเข้ารับบริการที่ศูนย์สุขภาพหรือโรงพยาบาลใกล้บ้านนอกจากนี้ยังได้มอบโปสเตอร์บัตรของขวัญปีใหม่ของคนไทยตามโครงการคนไทยทุกคนมีหมอประจำครอบครัว3คนแก่ตัวแทนครัวเรือนและอสม.จำนวนทั้งสิ้น10หมู่บ้าน 3,600 ครัวเรือนและได้รับความร่วมมือจากอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านเป็นอย่างดี